อาการหลังเปลี่ยนไฟต์คอนโทรลแล้วก็มอเตอร์2ตัวครับ
อันนี้มอเตอร์ที่เปลี่ยนลูกแรกนะครับ อันนี้ลูกที่สองครับ
การสำรองคันเร่งของมอเตอร์6หายไปอยู่ใน
หลังจากเปลี่ยน ESC หลังจากเปลี่ยนไฟต์คอนโทรลครับยังจะมีการแจ้งเตือนของ ESC
ล็อกแขน ทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง
แล้วก็ เซ็นเซอร์ล็อกแขนครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์หัวเจ็ตครับ